ดีครับ พบกับช่องความรู้ฟรีนะครับ เดี๋ยววันนี้เราจะมาเรียนเรื่องของส่วนประกอบต่างๆของวงกลมกันนะครับ ก่อนที่เราจะไปเรียนเรื่องของการหาพื้นที่วงกลมเนี่ยนะครับ เราก็ต้องเรียนเรื่องของส่วนประกอบของวงกลมก่อนนะครับ เรามาดูกันเลยครับว่าวงกลมมีส่วนประกอบอะไรบ้างนะครับ ดูที่หน้าจอนะครับ สักครู่นะครับ ดูที่หน้าจอนะครับ นี่ครับคือส่วนประกอบของต่างๆของวงกลมนะครับ ถ้าเกิดกำหนดจุดนี้ครับ จุดนี้ครับคือจุดศูนย์กลางของวงกลมนะครับ คือจุดศูนย์กลางของวงกลม ซึ่งจุดศูนย์กลางของวงกลมเนี่ยนะครับ เวลาถ้าเกิดเราลากมาทางนี้ หรือว่าลากมาทางนี้ หรือว่าลากขึ้นไปนะครับ ถ้าเกิดมาจากจุดศูนย์กลางเนี่ย หรือว่าลากมาตรงนี้ก็ได้นะครับ มันจะยาวเท่ากัน ใช่ไหมครับ มันจะยาวเท่ากันให้1ขีด ก็คือมันจะยาวเท่ากัน โอเคไหมครับ เส้นที่แต่ละเส้นที่มันลากมาแบบนี้ครับ เราเรียกว่ารัศมี โอเคไหมครับ เราเรียกว่ารัศมีนะครับ อันนี้ครับก็เป็นรัศมีเหมือนกันนะครับ รัศมีครับ จะย่อด้วยตัว R ครับ จะย่อภาษาอังกฤษนะครับว่าตัว R ก็คือ radius ครับ R radius รัศมีนะครับ ก็คือเส้นที่ลากจากจุดศูนย์กลางวงกลม มาหาเส้นรอบวงครับ เมื่อกี้พูดถึงเส้นรอบวง เส้นรอบวงครับก็คือเส้นที่มันวาดเป็นวงกลมแบบนี้ครับ เราเรียกว่าเส้นรอบวง โอเคไหมครับ แบบนี้เราเรียกว่าเส้นรอบวง จากนั้นครับ จากนั้น เมื่อลากเส้นจากเส้นรอบวงหนึ่งนะครับ ลากจากเส้นรอบวงข้างหนึ่งมาผ่านจุดศูนย์กลาง แล้วก็มาหาเส้นรอบวงอีกด้านหนึ่งครับ อย่างที่ไฮไลท์สีแดงไว้นะครับ แบบนี้ครับเขาเรียกว่าเส้นผ่านศูนย์กลาง ก็คือเส้นที่ลากจากเส้นรอบวงข้างหนึ่งมาหาอีกข้างหนึ่งโดยผ่านจุดศูนย์กลาง โอเคไหมครับ เขาเรียกว่าเส้นผ่านศูนย์กลาง ภาษาอังกฤษครับเขาจะใช้คำว่า D นะครับ D แทนเส้นผ่านศูนย์กลาง แล้วก็เส้นรอบวงเนี่ยครับเขาจะใช้คำว่า C นะครับ circumference นะครับ อันนี้ครับก็คือเส้นผ่านศูนย์กลางนะครับ ลากจากนี้จากเส้นรอบวงข้างหนึ่งมาหาเส้นรอบวงอีกข้างหนึ่ง โดยผ่านจุดศูนย์กลาง แต่ถ้าเกิดลากจากเส้นรอบวงหนึ่งไปจนถึงอีกเส้นรอบวงหนึ่งแต่ไม่ผ่านจุดศูนย์กลางหรือว่าเป็นเส้นสีฟ้านี้นะครับ เขาจะเรียกว่าเส้นคอร์ด เขาจะเรียกว่าเส้นคอร์ดโอเคไหมครับ ไม่ผ่านจุดศูนย์กลางนะครับเขาจะเรียกว่าเส้นคอร์ด นะครับอ่ะให้ ความหมายของเส้นคอร์ดนิดนึงครับคือเส้น ที่ลาก จาก เส้น รอบ วง บรรจบนะครับไปบรรจบ ที่เส้นรอบวง หมายความว่าอะไรนะครับ หมายความว่าอย่างนี้ครับ ไหน ลองบอกได้ไหมครับว่า สมมติครับ ลากเส้นนี้ เส้นนี้คือเส้นคอร์ดไหมครับ เส้นสีฟ้านี้คือเส้นคอร์ดไหมครับ ใช่เป็นเส้นคอร์ดนะครับเพราะว่าลากจากเส้นรอบวง มาบรรจบที่เส้นรอบวงอีกข้างหนึ่งนะครับ อ่ะ แล้วเราก็ สรุปได้ ครับว่า เส้นผ่านศูนย์กลางคือเส้นรอบวงที่โทษครับคือคอร์ดที่ยาวที่สุดนะครับอ่ะมาจดตรงนี้นะครับ เส้นผ่านศูนย์กลาง เส้นผ่านศูนย์กลางครับคือเส้นคอร์ดที่ยาวที่สุด โอเคนะครับ เส้นผ่านศูนย์กลางก็เป็นคอร์ดนะครับแต่เป็นคอร์ดที่ยาวที่สุดด้วย นะครับ แล้ว นะครับอ่ะเดี๋ยวขอทดสอบนิดนึงครับเส้นนี้ครับคือเส้นคอร์ดหรือเปล่า เส้นสีฟ้าๆนี้ ใช่ครับก็เป็นเส้นคอร์ดนะครับเพราะว่าลากจาก เส้นรอบวงมาหาเส้นรอบวงอีกข้างหนึ่ง โอเคนะครับ อ่ะโอเค ถัดมาครับถัดมา ถ้าเกิดครับ ถ้าเกิดว่า เส้นคอร์ดครับ พอเราเอาเส้นคอร์ดเนี่ยครับมาลากที่วงกลมนะครับ มันจะเกิดพื้นที่ส่วนนี้ครับ มันจะเกิดพื้นที่ส่วนนี้ครับ ส่วนที่แรงเงาสีเขียวนั่นแหละครับ เขาเรียกว่าพื้นที่ส่วนนี้เขาเรียกว่า segment ครับ เขาเรียกว่าเส้นโทษครับ เส้น segment โอเคนะครับเขาเรียกว่าเส้น segment คือพื้นที่ส่วนที่เส้นคอร์ดนะครับถัดมาครับ ถัดมาพื้นที่ส่วนนี้ครับก็คือเส้นรัศมีครับสองเส้น อันนี้เป็นเส้นรัศมีนะครับสองเส้น มาลากมาสองเส้นครับ มันจะเกิดเป็นพื้นที่ส่วนนี้ครับ เราเรียกพื้นที่ส่วนนี้ว่า sector โอเคไหมครับ เราเรียกพื้นที่ส่วนนี้ว่า sector โอเคนะครับ ก็คือเส้นที่รัศมีสองเส้นนะครับ จะเกิดเป็นพื้นที่ sector พื้นที่ sector เนี่ยครับ หรือว่าบางทีเขาก็อาจจะเรียกว่าสามเหลี่ยมฐานโค้งนะครับ เรียกว่าสามเหลี่ยมสามฐานโค้งหรือว่า sector ก็ได้นะครับนะครับลองทดสอบนะครับทดสอบดูว่าเข้าใจหรือเปล่านะครับทีนี้ครับ เดี๋ยวโอเคครับ เราดูที่รูปวงกลมนี้ครับ ไหนตอบได้ไหมครับว่า จุดนี้ครับเขาเรียกว่าจุดอะไรนะครับเขาเรียกว่าจุดศูนย์กลางนะครับ แล้วเส้นสีชมพูแล้วกันครับ ที่ลากจากจุดศูนย์กลางมาเส้นรอบวงนี้ เรียกว่ารัศมีนะครับ หรือว่า R นะครับ แล้วถ้าเกิดเส้นสีเขียวนี่ครับ ลากจากเส้นรอบวงหนึ่งมาหาเส้นรอบวงอีกด้านหนึ่งนะครับ โดยผ่านจุดศูนย์กลางเราเรียกว่าเส้นผ่านศูนย์กลางนะครับ เราจะใช้คำว่า D นะครับ เป็นเส้นผ่านศูนย์กลาง แล้วถ้าเกิดเป็นเส้นนี้ครับ คือเส้นที่ลากจากเส้นรอบวงหนึ่งมาหาเส้นรอบวงหนึ่ง โดยไม่ผ่านจุดศูนย์กลางครับ เราเรียกว่าคอร์ดนะครับ เราเรียกว่าคอร์ด จากนั้นครับ มันจะเกิดเป็นพื้นที่ส่วนนี้ครับ จะเกิดเป็นพื้นที่ส่วนที่แรงเงาสีดำไว้ เราเรียกว่า segment ครับ ไม่มีไม้ไต่คูครับ เราเรียกว่า segment นะครับ แล้วถ้าเกิดเราลากรัศมีอีกเส้นหนึ่งมาครับ เราลากรัศมีสองเส้นมาแบบนี้ครับ แล้วพื้นที่ที่เกิดจากรัศมีสองเส้น ที่แรงเงาแบบนี้เราเรียกว่าอะไรนะครับ เราเรียกว่า sector เราเรียกว่า sector นะครับ มีอะไรอีกนะครับ ไม่มีแล้วนะครับ สรุปอีกครั้งหนึ่งครับ เส้นผ่านศูนย์กลางครับ จะเป็น2เท่าของรัศมี ใช่ไหมครับ เพราะว่าเส้นผ่านศูนย์กลางเนี่ยมันเกิดจากรัศมี2เส้นนะครับ เอาเป็นสีเหลืองแล้วกันครับ นี่ครับมันก็เป็นรัศมีเส้นหนึ่ง แล้วก็นี่ครับก็เป็นรัศมีอีกเส้นหนึ่ง เพราะฉะนั้นเส้นผ่านศูนย์กลางก็คือเป็น2เท่าของรัศมีนะครับ จดนิดนึงครับ เส้นผ่านศูนย์กลางขอย่อด้วยตัว D นะครับ D ครับจะเท่ากับ 2R นะครับ ก็คือ2คูณ R หรือว่าเส้นผ่านศูนย์กลางเนี่ยจะเป็น2เท่าของรัศมี โอเคนะครับ ทีนี้ครับเรารู้ส่วนประกอบต่างๆของรูปวงกลมแล้วนะครับ คลิปต่อไปครับเราจะมาเรียนรู้เรื่องของการหาความยาวรอบรูปแล้วก็พื้นที่ของรูปวงกลมครับ แล้วก็ยังจะไปแล้วก็ยังสอนถึงการหาพื้นที่ sector ครับ แล้วก็จะสอนเรื่องของการหาพื้นที่ sector ด้วยนะครับ ว่าพื้นที่ส่วนนี้ครับที่แรงเงาสีเหลืองเนี่ยมันมีพื้นที่เท่าไหร่นะครับ เดี๋ยวติดตามชมต่อช่องความรู้ฟรีคลิปหน้านะครับ วันนี้ขอลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ